สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๋มจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำ Grüne Smoothie นะคะ หรือว่าน้ำผักใบเขียวค่ะ อ่า สูตรนี้เนี่ยจิ๋มจะได้มาจากร้านที่จิ๋มเคยไปทำงานอยู่นะคะ เราจะมาดูผักกันก่อนนะ ผักที่จิ๋มใช้วันนี้ก็จะมีแอปเปิลค่ะ ใครจะใช้แอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงก็ได้นะคะ แล้วก็ผักตัวนี้ที่นี่เขาเรียก Krautstiel ค่ะ แต่ว่าถ้าที่เมืองไทยเนี่ยผักที่จะใช้ได้ก็จะเป็นแอมผักอะไรนะเขียวๆอะค่ะ เมื่อกี้ยังนึกออกอยู่เลย เมืองไทยใช้ผักกวางตุ้งค่ะ ผักกาดกวางตุ้งอะที่ใบมันจะเขียวๆสูงๆอะอันนั้นใช้ได้ค่ะ แล้วก็แครอทค่ะ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำส้มค่ะ น้ำส้มเนี่ยจิ๋มคั้นเองสดนะคะ สีเขาจะเป็นสีออกส้มๆแดงๆ เขาเรียกว่าส้มเลือดค่ะสำหรับที่นี่ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปั่นกันเลย จิ๋มใช้เครื่องปั่นแยกกากนะคะ จิ๋มใช้แค่เครื่องปั่น เครื่องคั้นน้ำแยกกากอะค่ะ จิ๋มจะมีแค่เครื่องคั้นน้ำแยกกาก จิ๋มจะไม่มีสกัดเย็นนะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปปั่นกันเลยค่ะ ที่จิ๋มเอากรองเล็กมาวางเนี่ย เพราะว่าคุณสามีเนี่ยเขาไม่ชอบทานพวกกากที่มีฟองอะค่ะ จิ๋มก็เลยต้องเอาตัวนี้มาใส่ เดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยนะคะ แยกกากกันเลยค่ะ ค่ะ พอเราคั้นแยกกากได้แล้วนะคะ นี่เป็นน้ำสีเขียวน้ำผักที่เราคั้นมา ก็ เอาน้ำส้มใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกล้วยนะคะ ถ้าใครมีกล้วยหอมทองก็ใช้กล้วยหอมทองนะคะ วันนี้ที่บ้านเนี่ยมีกล้วยไข่ เพราะฉะนั้นต้องใส่กล้วยไข่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ น้ำมัน มะกอกค่ะ ใส่ไปเลย คราวนี้เราก็ปั่นนะคะ ใช้เครื่องปั่นนะ แต่วันนี้พอดีจิ๋มไม่ได้เอาเครื่องปั่นออกมา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปั่นสีเขียวค่ะ น้ำปั่นผัก เดี๋ยวเราเอาใส่แก้วไปเสิร์ฟคุณผู้ชายกันนะคะ ได้แล้วค่ะ สองแก้วสำหรับคุณผู้ชายและอันนี้สำหรับคุณจิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดื่มกันนะคะ ขออนุญาตไปเสิร์ฟก่อนค่ะ เสิร์ฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดื่มของเรากันค่ะ น้ำ ผักสีเขียว อร่อยมากเลยค่ะ หมดแล้วค่ะ ค่ะ ใครๆหลายคนก็คงสงสัยว่า โอ๊ย คั้นน้ำผักแบบเนี้ย มันจะมีพวกกากใช่ไหมคะ ซึ่ง หลายคนเนี่ยก็จะคิดว่า โอ้ น่าเสียดายนะ เพราะว่ากากเนี่ยมันต้องเอาไปทิ้งอะค่ะ ใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้จิ๋มอะ จะเอาเขาไปหมักค่ะ เอากากพวกเนี้ย กากผลไม้กากผักพวกเนี้ยค่ะ ไปหมัก ที่สำหรับที่จิ๋มคั้นนะคะ ที่จิ๋มคั้น คั้นแยกกาก จิ๋มก็จะเอาไปหมัก แล้วก็ ทำเอาไว้ทำปุ๋ยอะค่ะ หมักเอาพวกเออเอนไซม์ของมันเนี่ยค่ะ แล้วไว้ผสมน้ำลดทำเป็นปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ของจิ๋มช่วงหน้าร้อนค่ะ อ่ะเพราะตอนนี้ปีที่แล้วอ่ะจิ๋มก็จะทำไว้ ตอนนี้จิ๋มก็จะหมักไว้ได้ถังใหญ่มากเลย อันเนี้ยเดี๋ยวจิ๋มก็จะค่อยๆสะสมค่ะ แล้วก็เอาเขาไปหมัก เดี๋ยวเราจะไปดูสูตรการหมักน้ำ ไปดูคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจิ๋มจะทำคลิปการทำน้ำหมักจาก กากผลไม้ที่จิ๋มคั้นแยกกากค่ะ ไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ของจิ๋มกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้จิ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ